สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับ อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่วันนี้ผมหยิบเหรียญที่ เป็นที่นิยมนะครับ เหรียญหลวงปู่ทิม วัด แม่น้ำคูครับออกวัดแม่น้ำคูนะครับ เป็นบล็อกนิยมนะครับ เหรียญ บล็อก ขี้มูกหัวปะครับ เป็นบล็อกนิยม นี่มาดูกันนะครับว่า เหรียญแท้ๆมีจุดดูอะไรตรงไหนให้เราสังเกตได้บ้างครับ นี้เป็นเหรียญที่ผมเช่ามานะครับ เช่ามาแล้วก็เอามาให้กันดูนะครับ ก็ ดูในแบบฉบับของผมแล้วกันนะครับ เริ่มกันเลยนะครับดู ด้านหน้าก่อนนะครับ ดูหน้าตานะครับหลวงปู่นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ดูหน้าตาก่อน นี่ดูความคมชัดนะครับ ดูความคมชัด ของพื้นเหรียญ ครับ เหรียญจะมีความคมชัดมากครับ ตัวหนังสืออะไรอย่างนี้ครับ จะมีเส้นวิ่งตรงสังคติเห็นไหมครับ เส้นวิ่งเส้นเสี้ยนเต็มนะครับ นี่ ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวจะลง กล้องให้ดูอีกทีนะครับ ดูครับว่า ไหนที่เป็นชื่อบล็อกนะครับให้ดู ที่มาของคำว่าบล็อก นี้ครับ หัวปะนี่ครับเห็นไหมครับ ขี้มูกนะครับ มีขีด ตรงออกมาจึงจมูกเลยครับ นี่คือบล็อกนิยมนะครับ ขี้มูกหัวปะ มันจะมีเส้นเสี้ยนตามพื้นเหรียญให้เห็น ชัดมากครับ มาลงกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับเส้นเสี้ยน วิ่งเต็มสังกตินะครับ สังกติหลวงปู่นะครับ ตัวหนังสือก็จะคมชัดมากครับ นะครับ เป็นแท่ง คมชัดนะครับ นี่ครับ ดูเมตตา นะครับ คมชัดมากครับเส้นขี้มูกนะครับ หัวปะครับ ดูรายละเอียดผิวนะครับ ผิวเรียบตึงนะครับ นี่ครับ เส้นงองูครับ ดูความคมชัดนะครับ ครับ ตรงไหล่ครับ มาดูด้านหลังกันนะครับว่า มีอะไรให้ดูบ้างครับ มาดูด้านหลังครับนี้ ด้านหลังรวมๆก็จะ เป็นแบบนี้ครับ ดูพื้นผิวนะครับ จะเรียบตึงครับ ตัวหนังสือนี่คมชัดนะครับ คมมากๆเลยนะครับ เก๊ก็ ถ้าเราไม่เคยเห็นของแท้ก็อาจจะหลงทางได้นะครับ เมื่อกี้ก็ทำอันนี้ก็ทำได้ ใกล้เคียงครับ แต่เราก็ยังพอดูออกครับ นะครับ มีเส้นคมชัดให้เราเห็นนะครับ เส้นตรงนี้ครับ ชี้ให้ดูก่อนนะครับ เส้นบางๆตรงนี้ครับ นี่ครับดูพื้นผิวนะครับ ตึงนะครับไม่บวมนะครับ ดูความคมชัดของตัวหนังสือนะครับเห็นไหมครับเป็นแท่งนะครับ คมมากครับ นี่ครับ มีตรงนี้ใช่ไหมครับ คล้ายสระอูนะครับเห็นไหมครับ เป็นเส้นบางๆครับ แต่คมชัดมากครับ จะลงกล้องให้ดูนะครับ นี่เป็นเหรียญ แท้นะครับ ผ่านการเช็ค ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ นำมาให้ดูให้ชมกันนะครับ เผื่อเรามีโอกาสได้ไปพบไปเจอครับ นะครับจำเส้นสายตำหนิ ไว้นะครับ เส้นบางๆ เก๊จะทำยากครับอย่างนี้ครับ ถึงมีก็จะไม่คมนะครับ จะลงกล้องดูนะครับว่า ผมชัดแค่ไหน นี่ครับ เส้นบางๆนี่ครับ คมชัดมากครับของแท้เลยครับ นี่ครับเส้นนี้ครับ เส้นขีดตรงพื้นนี่เห็นไหมครับ ผมก็ส่วนมากก็ ถ้าเราได้ดูของแท้แล้วเราก็ ผมก็จะดูตรงเส้นบางๆนะ ที่ เก๊น่าจะทำยากสุด เราก็จำ ตำหนิไว้ครับอย่างนี้ครับ คือถ้าเก๊ทำมาติดนี้ก็ เขาก็จะบวมนะ ไม่คมชัดนะจะเบลอ นี่ นะมีจุดอย่างนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับ คมชัดนะคมมาก เป็นเส้นคมนะครับ ดูตัวหนังสือครับ ความคมชัดเห็นไหมครับมันจะมี รอยแกะนะฮะแกะตัวหนังสือครับ จะมีให้เราเห็น ดูความเป็นธรรมชาติของเหรียญนะ เส้นรัศมีตามขอบนี้ เห็นไหมครับความคมชัดนะครับ ตัวหนังสือจะเป็นแท่งนะครับ เรามองเฉียงๆนี่ครับ ตัวหนังสือเป็นแท่ง คมชัดครับ เส้นนี้เกจะมี นี่นะครับมาดูคร่าวๆอย่างนี้ครับ นี่ครับเส้นจะคมชัด เส้นขี้มูกครับคมชัดนะครับ นี่ครับ เส้นเสี้ยนครับ พื้นเหรียญนี่วิ่งเต็มครับ ตรงขอบนี่ครับ ต้องไม่มีเนื้อเกินนะครับ ถ้ามีเนื้อเกินนี่ เก๊ทันทีนะครับ ตรงขอบนี้จะสันขอบจะเป็นสันขึ้นมานะครับ ตัวหนังสือเนี่ยเห็นไหมครับอิสริโกเนี่ยครับ ต้องไม่ซ้อนนะครับ ต้องอย่างนี้นะครับ ต้องไม่เป็นตัวซ้อนนะครับ ถ้ามีตัวซ้อนซ้อนนะครับไปเจอครับ วางเลยนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆแค่นี้นะครับ นี่หยิบมาให้ชมเหรียญแท้ๆเป็นเหรียญที่ผมสะสมครับ นี้ก็ มีไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับเหรียญหลวงปู่ทิม วัดแม่น้ำคู บล็อกนิยมครับ ขี้มูกหัวปะครับ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อ ได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ ได้ ดูได้ชมกันอีกนะครับ อันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับผม